แน่ใจนะหนูว่าหนูจะซื้อจริงๆนะซื้อแล้วลุงไม่รับเปลี่ยนคืนไม่คืนตังค์นะ
แน่ใจค่ะ หนูจะเอาเครื่องบินลำนี้แหละ ต่อให้ราคามันจะแพงขนาดนี้ จัดไป นี่ไงเครื่องบินของฉัน ในที่สุดก็ได้มาทำงานเก็บเงินมาทั้งชีวิตก็เพื่อสิ่งนี้แหละ ไหนลองบินดูสิ <laughs> เจ้านายบังคับดีๆหน่อย เดี๋ยวเครื่องบินก็พังหรอก เหมียวทำยังไงดีฉันบังคับมันไม่ได้ ทำยังไงดี หมดกัน เงิน100,000 ล้านของฉัน ใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ซีด้วยนะคะ และเมื่อกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งตรงนี้นะ จะได้ดูคลิปเป็นคนแรกๆเลย ขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องปายด้วยนะคะ ใครอยากส่ง fan art สามารถส่งมาได้ในลิงก์แฟนเพจ Facebook ที่พี่ซีเอาลิงก์ให้ในด้านล่างใต้คลิปเลยนะจ๊ะ รับไอศครีมไหมคะ ราคาไม่แพงค่ะ แท่งละ1 เหรียญเท่านั้นเอง อุ๊ยตายแล้ว หนูนี่ขยันจังเลยนะจ๊ะ อีกหน่อยเนี่ยฉันเชื่อว่าร้านไอศครีมของหนูเนี่ยจะเจริญรุ่งเรืองแน่นอนจ้าโอ้โหรสชาติไอศครีมของหนูก็อร่อยอร่อย นี่มันรสอะไรจ๊ะเนี่ย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ จริงสิ หนูพอจะเก็บเงิน ซื้อรถไอศครีมได้แล้วนี่นา ลองเปลี่ยนมาใช้แบบใหม่กันดูดีกว่า ไอศครีมค่ะ ไอศครีม ทำไมเจ้านายไม่ซื้อรถขับเนี่ย ก็ฉันยังมีเงินไม่พอเหมียว รับไอศครีมไหมคะ รสช็อกโกแลต ราคา 20 เหรียญค่ะ อร่อยใช้ได้เลยนะเนี่ย ขอพี่หนึ่งแท่งจ้า โอ้โห สีขาวนวล แหมน่าเสียดายนะ ถ้าหนูเอามาสัก30 แท่ง ลุงก็จะเหมาหมดเลยนะจ๊ะ น่าเสียดายจริงๆเลย จริงสิ ฉันควรจะขยายกิจการนะเนี่ย อะไรกันเนี่ยเจ้านาย นี่มันหนักนะ หนักเท่าไหร่ฉันก็จะสู้เหมียว เนี่ยแหละ ความขยันของเราจะทำให้เราไม่อดตายนะ ไอศครีมไหมคะ ไอศครีมค่ะ นี่จะขยันเกินไปแล้ว ไอศครีมราคา8 เหรียญค่ะ ไอศครีมโคนเราก็มีนะคะ รับไหมคะ โอ้ อร่อยจริงๆเลยจ้ะหนู ราคา 10,000 ฉันก็จะซื้อ โอ้โห ราคาแค่ 2,800 เหรียญเองนะเนี่ย เป็นไงเหมียว เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้วถ้าเราขยายกิจการ เราก็จะล่ำซำแบบนี้ล่ะ เฮ้ย ในที่สุดเราก็มาถึงจุดที่เรามีรถขับขายไอศครีมแล้วนะ ไอศครีมค่ะ มีทุกรสชาติเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถั่วดำ ถั่วแดง วานิลา เก๊กฮวย ลำไย มะเฟือง มะไฟ มะกรูด มะนาว มะพร้าวส้มโอค่ะ โอ้โห อร่อยจังเลย ตายแล้วเกิดมาเพิ่งเคยกินไอติมราคา 150,000 บาท ราคาไม่แพงนะคะ ข้างนอกอ่ะ ขายราคาแท่งละเป็นล้านเลย หนูขายแค่แสนนิดๆเองค่ะ โอ้ อร่อยจริงๆเลย นี่มันสุดยอดไอศครีม เสียดายนะ ถ้ามีสัก100 แท่งฉันจะเหมาให้หมด 100แท่งอย่างนั้นเหรอ อย่าบอกนะว่าเจ้านายจ้า ใช่แล้วเหมียว ถ้าเราสามารถบรรทุกไอศครีมได้เยอะๆเราก็จะขายได้เยอะๆโอ้นี่รถของพี่เหรอครับสุดยอดไปเลยนะผมมีกิจการแค่เล็กๆเท่านั้นเองอะเห็นแล้วเศร้าใจจริงๆเลยไม่รู้ผมจะมีวันนี้ได้หรือเปล่า พี่เป็นกำลังใจให้นะทุกคนพี่เชื่อว่าทุกคนทำได้สู้ๆนะ นี่เราก็ขายไอศครีมมาหลายรูปแบบแล้วนะเหมียว แต่เรายังมีเงินเก็บไม่เท่าไหร่เลยอะ ทำยังไงดีนะถึงจะขายไอศครีมได้มากกว่านี้มันยังไม่พอมันต้องเพิ่มอีก เจ้านายนี่เราก็มีเยอะจนเต็มคันรถไปหมดแล้วนะรับมาแต่ละทีเหนื่อยเหนื่อยกว่าจะหาคนซื้อได้ ฉันคิดอะไรบางอย่างออกแล้วเหมียวอะไรอีกอะ เอางี้ดีกว่า ฉันจะซื้อรถคันใหม่แล้วก็ขนไอศครีมไปประมาณ1,000แท่งเลยดีไหมอะ ทำไมต้องขนไปเยอะขนาดนั้น ฉันก็จะเอาไปส่งตามร้านค้าไงเหมียวส่งทีละเป็นแพ็คๆเลยอะแล้วฉันก็จะได้เงินที่มากขึ้น เฮ้ยดีมากเลยนะเนี่ยนี่ไงจัดไปเลยดีกว่าเฮ้ยนี่คิดว่าพูดเล่นๆพูดจริงๆเหรอใช่แล้วเหมียวนี่แหละเส้นทางรวยของเราอีกหน่อยเราก็จะมีเงินเป็นแสนแสนล้านเลยนะเหมียวถ้าเกิดว่าเราบริหารดีๆน่ะ นี่ฉันติดโลโก้ร้านเรียบร้อยแล้วแล้วก็สกรีนรูปเธอกับฉันลงไปด้วยเฮ้อ จ้าดีเหรอดีสิเหมียวไอศครีมมาส่งแล้วจ้า ขับดีๆโอ้ยยิ่งรถคันใหญ่เนี่ยก็ยิ่งขับลำบากแฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอถอยก่อน ขับลำบากแท้อะไรเนี่ย กว่าจะถอยได้ลำบากมากๆเลยแต่ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะอุปสรรคมันมีไว้พุ่งชน แต่ว่าอย่าชนคน เป็นอะไรหรือเปล่าคะ ไม่เป็นไรพี่สบายมากน้องสาวลงมาขายไอติมให้พี่ที หนูต้องขอโทษด้วยนะคะคือว่ารถมันแรงนะคะ ไม่เป็นไรจ้าโอ๊ยไอศครีมอร่อยจังเลยอะถ้าเกิดว่าน้องทำกิจการเพิ่มเติมก็น่าจะดีนะจ๊ะอย่างเช่นสเลอร์บี้ สเลอร์บี้อย่างนั้นเหรอ จริงสิชายหาดทะเล อากาศร้อนๆแบบนี้ต้องกินสเลอร์บี้ถึงจะถูกต้อง ไปกันเถอะเหมียว ฉันได้ไอเดียขายของเพิ่มแล้ว ทำอะไร นี่ไงเหมียวเราจะเอาสเลอร์บี้พวกนี้ไปขายให้กับคนที่มาเล่นน้ำทะเลแล้วก็อยู่ตามจุดต่างๆบนเกาะเหล่านี้ ฮะจะดีเหรอดีสิสเลอร์บี้ไหมคะ โวยวายอะไรกันน่ะ สเลอบี้เจ้านี้อร่อยจัง
สาบานว่านายไม่เห็น
โอ้ยเกือบแย่แล้วไหมล่ะการขับขี่ต้องระมัดระวังมากกว่านี้ไม่อย่างนั้นผู้คนอาจได้รับบาดเจ็บได้ สเลอบี้ค่ะ เดี๋ยวเหมียวรอฉันอยู่ตรงนี้นะไม่เอาเหมียวจะลงไปด้วยอ่ะมา ไปขายของกันดีกว่า รับสเลอบี้ไว้ทานไหมคะเย็นชื่นใจ รับไหมคะโอ้สุดยอดไปเลยหนู รับสเลอบี้ไหมคะราคาแค่43ล้านเองค่ะ
ขอกินละตู้ไว้ก่อนนะจ๊ะค่าบ้านยังผ่อนไม่หมดเลยจ้ะหนู
นี่เจ้านายปล่อยให้ตุ๊ได้ด้วยเหรอเขาก็พูดเล่นไปอย่างนั้นละเหมียวราคาถูกขนาดนี้ไม่มีใครเขาตุ๊ฉันหรอก สาบานว่าถูก นี่ราคาซื้อบ้านได้หลายร้อยหลังเลยนะเนี่ยสเลอบี้ไหมคะ อุ๊ยมีคนอยู่เพียบเลยอะสเลอบี้ไหมคะ โอ้โหราคาขนาดนี้ฉันซื้อไม่ไหวหรอกจ้ะ
ใช่ถ้าเกิดว่าราคาแก้วละ23 บาทยังพอกินได้หนูจ้าไปขายที่อื่นเถอะอย่ามาขายตรงนี้เลยเสียเวลา
สเลอบี้ไหมคะอีกแค่นิดเดียวก็จะหมดแล้วอะ ไม่มีใครช่วยซื้อเลยเหรอหรือว่าฉันจะขายแพงเกินไปนะ ทุกคนสเลอบี้ไหมคะกินแล้วชื่นใจแก้วละ270ล้านค่ะราคามหาโหด น่าเสียดายนะถ้าเธอมีเครื่องบินน่ะบินไปขายที่บ้านฉันรับรองรวยเละเลยล่ะ รวยเละเลยเหรอ ถ้าเกิดมีเครื่องบินอย่างนั้นเหรอ อย่าบอกนะว่าใช่แล้วเหมียวฉันคิดออกแล้ว
แน่ใจนะหนูว่าหนูจะซื้อจริงๆนะซื้อแล้วลุงไม่รับเปลี่ยนคืนไม่คืนตังค์นะ
แน่ใจค่ะ หนูจะเอาเครื่องบินลำนี้แหละ ต่อให้ราคามันจะแพงขนาดนี้จัดไป นี่ไงเครื่องบินของฉัน ในที่สุดก็ได้มาทำงานเก็บเงินมาทั้งชีวิตก็เพื่อสิ่งนี้แหละไหนลองบินดูสิ <laughs> เจ้านายบังคับดีๆหน่อยเดี๋ยวเครื่องบินก็พังหรอก เหมียวทำยังไงดีฉันบังคับมันไม่ได้ ทำยังไงดี หมดกัน เงิน100,000 ล้านของฉัน ฉันจะไม่ยอมหยุดความพยายามไว้เท่านี้หรอก ขึ้นสิบินสิบินเจ้าเครื่องบิน อย่ามาทำตัวกิ๊กก๊อกแบบนี้นะโอ้โหขึ้นแล้ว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  โอเคฉันควบคุมเครื่องไว้ได้แล้ว น้ำตาฉันจะไหลแล้วนะเนี่ย เป็นอะไรอ่ะฉันรู้สึกตื้นตันนะเหมียว นี่เราใช้เวลาเก็บเงินกันมาทั้งหมด4 วันเต็มๆเลยนะเหมียว อย่าร้องไห้นะเหมียวจะร้องตามแล้ว นั่นสินะ จุดที่เขาบอกว่าถ้าเรานำไอศครีมของเราไปขายแล้วเราจะรวยเละน่ะ ไปกันเถอะเหมียวเป้าหมายมีไว้พุ่งชน ไอศครีมมาแล้วจ้า จะมีคนซื้อไหมเนี่ย ทำไม ดูแล้ว หมู่บ้านมีแค่นิดเดียวเองอะแต่ไม่เป็นไรหรอก ฉันเชื่อมั่น ว่าที่นี่จะต้องทำกำไรให้ฉัน และทำให้ฉันกลายเป็นมหาเศรษฐีได้ ไอศครีมมาส่งแล้วค่ะ เจ้านายค่อยๆจอดนะ โอเคเหมียว ฉันจอดแล้ว โอ้โห บังคับลำบากแท้ ไอศครีมมาส่งแล้วค่ะ เท่าไหร่จ้ะหนู 1,500 ล้านบาทค่ะ โอ้ ไม่แพงนี่นะ ถ้าทางจะอร่อย ขอบคุณนะคะ กล่องเดียวขายได้ 1,500 ล้านบาท อุ้ย รวยเละรวยเละไอศครีมจ้า ไอศครีม ซื้อวันนี้มีโปรโมชั่นแถมฟรี1แท่งนะจ๊ะ
หนูจ้าให้พี่หนึ่งกล่องนะ เอออากาศไม่ค่อยดีเลยฮะ เหมือนฝนจะตกเลยอ่ะ แล้ววันนี้หนูจะกลับกี่โมงจ๊ะเนี่ย พี่แนะนำให้หนูรีบกลับจะดีกว่านะ
จริงสิ ดูท้องฟ้าแล้วเนี่ยฝนเหมือนจะตกเลยแฮะ เฮ้ย นั่นมันเครื่องบินของฉัน ใครมาทำเครื่องบินของฉันให้เป็นแบบนี้เนี่ย แล้ววันนี้ฉันจะกลับบ้านยังไง ใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะคะ แล้วก็ดูคลิปย้อนหลังได้ตรงนี้เลย ชื่นชอบคลิปอย่าลืมแชร์คลิปเพื่อแบ่งปันความสนุกนะคะ เครื่องบินมหาโหด แต่ว่าทำไมดูกิ๊กก๊อกขนาดนี้ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ